เลมอน เริ่มแตกช่อแตกใบ แต่ก็มีหนอนมากินอ่ะ มีหนอนมากิน ไม่ค่อยได้ดูเลย อันนี้ก็มีแตก แตกมา แตก ปุ๊บ ดีนะเก็บหนอนออกไปแล้วอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเลย นี่ เราทำเมนูเย็นเสร็จปุ๊บ ก็ต้องมาเดินล้านลาอย่างนี้เลย อันเนี้ยซากหนอน นี่ก็เริ่มงาม นี่ อันนี้แตกแล้ว เลมอน มีดอกด้วยนะ นี่ มีดอกด้วย แต่ก็กลัวเพราะว่าไม่เห็นรากมันฟูอ่ะ ไม่เห็นรากมันฟู ทีแรกว่าจะพากลับบ้านเลย ไม่ได้พา อันเนี้ยตาย ไม่ใช่ไม่ตายนะ ตายก็มี เหมือนมันเจอเชื้อราต้นหน้าบ้านเหมือนกัน อยู่ดีก็เหี่ยว เหี่ยว เมื่อวานเพิ่งตัดไป เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ อันเนี้ยตัดออก ตัดก็เลยเอามาชำไว้ มันน่าจะติดเชื้อราตรงเนี้ย น่าจะติดเชื้อราอยู่ดีก็เหี่ยวทั้งยอดเลย ก็เลยต้องถือโอกาสตัด อุ้ย อันนี้เหลืองอะ มันจะอยู่ไม่ได้ เด็ดออกเลย ใบมันเหลือง นี่ไง กลัวมันเน่าตายก็เลยอันนี้เอาปูนแดงมาป้าย ป้าย ป้ายหมดเลย เหมือนมันโดนฝนแล้วก็มัน ไอ้ก้านมันแห้งใช่ไหม มันก็ดูด มันน่าจะดูดเชื้อราเข้าไป อันนี้ใช้เลื่อยเฉือนออก อันนี้มันอยู่ชายคา มันก็เลยฉีก ไม่มีเวลาดูเลย เพลี้ยกระโดด ส่วนอันนี้ ทิ้งลูกไปแล้ว ทั้งลูกทั้งดอกตรงนั้นก็มี ทิ้งไปแล้ว เมื่อวานพ่นไอ้น้ำปูนใสไป เนี่ย ไม่รู้จะดีปะ ไม่รู้จะดีไหม พยายามพ่นอะนะ เนี่ย เหมือนใบมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตัดออก พยายามตัดออก หนอนก็หายไป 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 พ่นหมดเลย พ่นน้ำปูนใสทั้งต้นเลย หลังบ้านก็เป็นแถบเนี้ย ทั้งต้นนี้ใช่ไหม ต้นนี้ก็เป็นนะ ใบแห้งอ่ะ นี่ก็เป็นทั้งแถบรั้วนี่ไปเลย ไม่รู้เป็นอะไร นี่แหละ มันถามว่างามมันก็ไม่ได้งามอู้ฟู่เหมือนใส่เข่งเลย เนี่ย แทนเมื่อก่อนก็ประคบประหงมนะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรปุ๊บ แต่แปลกช่วงนี้พอฝนตกเสร็จปุ๊บ ดินไม่รู้มันเป็นอะไรทีแรกมันแฉะๆ แต่นี่พอปุ๊บฝนหยุดตก มันแห้งทำให้ดินแห้งอ่ะ ต้องรดน้ำอ่ะ ไม่ฉ่ำไม่ชุ่มไม่ชื้นเลย มันอยู่ดีทำให้แห้งผากเลย นี่ อันนี้ก็เป็นนะเนี่ย เด็ดออกเยอะแล้ว เด็ดออก เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เด็ดแทบจะทุกวันเลย มันก็แห้งไล่ๆกันมาอีกอ่ะ กลัวมันตายทั้งต้น แต่ต้นใหญ่ไม่เป็นอ่ะ ต้นใหญ่ในกะละมังอ่ะ แปลก แถบนี้เป็นทั้งแถบเลย แถบรั้วเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นอย่างนี้อ่ะ แห้งอ่ะ ไม่รู้เกิดจากอะไร พยายามตัด พยายามเด็ดออก มันใบจะได้สวยๆ พยายามจะไม่มัดอ่ะนะ นี่ เห็นไหม อันนี้ขาวๆนี่คือแบบน้ำปูนนะ มันได้แตกยอดออกมาใหม่ ทั้งๆที่ใบอ่อนมันยังไม่แก่ มันไม่น่าจะเป็น ดูก็เป็น อยู่ๆก็เป็น นี่ นะ อยู่ใต้ใบอะเป็น ส่วนต้นนี้ ก็ดีขึ้นอ่ะ เนี่ย ปล่อยให้มัน ออกอ่ะ ต้นนี้ดูทรงแล้ว ไม่แตะไม่ต้องอะไรมันมากอ่ะ มันก็จะอยู่ของมันเองได้อ่ะ ยิ่งประคบประหงมอะไรมากๆอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น แล้วทีนี้ก็พ่นน้ำปูนใส น้ำปูนใส น้ำปูนแดงอ่ะนะ ไม่รู้จะหายไหม เนาะ หนอนก็ลง ทีแรกเป็นหนอนตัวเขียว อันนี้เป็นหนอนตัวลาย นี่เพิ่งรดน้ำไป อันนี้ก็แตก เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เป็นตุ่มเป็นตาที่เราตัดอ่ะ ใส่ต้องหาอะไรป้ายให้มันเนื้อมันปิดก่อน เห็นไหม มันจะเป็น ดีขึ้นดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะดีได้กี่วัน นี่ ไม่อยากจะพึ่งเคมีอะนะ มันอันตรายเราอยู่ตรงนี้ วันนี้ถ้าแดดร่มแล้วก็ จะ มะเขือเทศเนี่ย จะรื้อแล้ว ต้องรื้อวันนี้แล้ว <laughs> ต้องรื้ออะ ต้องรื้อ เพราะว่าอย่างที่บอกอะดินมันแห้งเสร็จปุ๊บ ฝนตกใช่ไหมอันนี้ดินมันแห้งมันทำให้แห้งทั้งกระถางเลย เดี๋ยวต้องเคลียร์ออกมันจะได้เอาอะไรอย่างอื่นมาปลูก เอาอันนี้ก็เอ้าแอบออกดอกแล้วเนี่ย เนี่ยดู แอบออกดอก เอากี่ช่อน่ะ สองช่อ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ตัวนี้ก็บินเพ่นพ่านจัง เนี่ยมันเพิ่งลดไป แตกออกมาปุ๊บ แตกก็ดีแต่ว่าไม่ มันไม่เป็นพุ่มไม่เป็นอะไรเลยทั้งที่ดินก็ว่าดีแล้วนะปรุงใส่ขี้วงขี้วัว เราตัดเยอะเกินไป ผักปังก็อยากจะเลอะไอ้โละอ่ะ เนี่ยดอกมันร่วง บานแล้วดอกมันร่วง มันเริ่มเป็นเม็ดแล้ว เริ่มเป็นเม็ดแล้วข้างบนน่ะไม่เหลือเลยเพราะว่าเขาอะเดินแล้ว เขาเดินเที่ยวเล่นแล้วอะ เนี่ย เพิ่งสังเกตเห็นว่าเม็ดแค่นี้ที่มันไม่แก่พอเราไปทิ้งนะตัดทิ้งนะมันก็ เมล็ดมันก็งอกออกมาได้อะ นี่ดู สภาพ อันนี้ก็ใหม่ๆเลย เอ้า อันเช้าก็ยังเห็นอยู่เลยอ๋อไม่ละอันนี้หลายวันแล้ว เฮ้ย อ้าว โอ้ โอ้ย ตายแล้ว ว่ากำลังจะเด็ด โอ้ยเนาะ อันนี้ตอนเช้าเอาไม้มาค้ำเอาไม้มาค้ำเพราะมันตกลงเดี๋ยวจะเด็ดออกแล้ว นะน้ำกันในกระมังแห้ง ในอ่างในกระถางเขาอะแห้ง อันนี้คือปล่อย แดดร้อนมาก ปล่อยให้มันแตกให้มัน อันนี้ก็ไม่มีรากออกมา สงสัยต้องแกะเปล่า น่าจะต้องแกะดูแล้วนะ แกะดูแล้วก็ขยายตุ้ม ไม่รู้จะได้ไหม จะดีไหม อ่ะ อันนี้ น่าจะต้องใช้เวลานิดนึง อันนี้คืออะไร หนอนหรือเปล่า อ่ะ ไม่ใช่หนอน เอาให้มันโตเอง ให้มันดูแลตัวเอง จะไม่มัดละ จะไม่พยุงละ ขมิ้นเริ่มขึ้นมาแทนละ ทีแรกคิดว่ามันเน่าแล้ว นะใบชะพู ออกอีกขมิ้น ขมิ้นใบชะพู โหระพา มะม่วงที่แรกคิดว่าจะตาย ไม่ตายแฮะ อันนี้เอาดินโปะใส่เพิ่ม แล้วก็อันนี้โปะไว้ ไม่รู้มันจะติดลูกไหม อ้าว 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 เขี่ยร่วงเลย โอ้ย ร่วงเลย ไม่น่าเลย พังมือซะแล้ว <laughs> พังมือซะแล้ว ดู ไม่รู้ว่าเขาจะ ติดไหม นี่อีกช่อหนึ่ง อันนี้ไม่ติดแน่เลย ถ้าออกเหลืองเมื่อไหร่แล้วก็ ไม่อยากจับมัน <laughs> รอให้มันอันนี้ดีๆก่อน ดู ไอ้ฟักแฟง ดู มันร้ายจริงเลย อันนี้ก็ใบก็ เล็กๆ ไม่หวือหวา ไม่ใหญ่ น่าจะไม่ติดอันเนี้ย น่าจะไม่ติด น่าจะไม่ติด รอให้เขา เนี่ย ต้องมาเอาออกแล้วอ่ะ ต้องเอาออกแล้วอ่ะ ร้ายมัน 2-3 วันมันตายขึ้นเลย นี่ ยาวมาถึงนี่เลย โอ้โห ดู ร้ายอ่ะ อันนี้ยอดฟักทอง อันนี้ยอดฟักทอง ฟักแฟง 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 อันนู้นก็ฟักแฟง ขนเยอะๆน่ะ เห็นนะ ความแตกต่าง ขนไม่ค่อยมี อันนี้ขนฟูฟ่องเลย อันนี้ก็ยอด ไอ้ น่าจะยอดฟักทอง เนี่ย พอมันหัวลงปุ๊บ มัน ยอดเล็กเลย แล้วก็ ตัดเลย อันนี้ก็เหมือนกัน จะได้แตกยอดได้เยอะ <laughs> ถั่ว ถั่ว ถั่วเหรอ แทบจะมองไม่ออกนี่ใบอยู่ดีใบก็เหลืองแบบนี้เลยอะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ค่อยงามเลย ไม่ค่อยดู ไม่ได้ค่อยได้ดูก็จะเป็นแบบเนี้ย ไอ้ที่เด็ดเด็ดดอกไว้อะก็ไม่ค่อยติด เนี่ยติดอันเนี้ยมั้ง มีบางอันเนี่ย ถ้าจะดูไม่ออกอะ ฉีกไว้อย่างเงี้ย บางทีมันก็ร่วงมันมีมดดำอะ มดดำ มดดำ กัด ติดเยอะๆนะ คราวที่แล้วทำไมมันติดเยอะจัง โหระพาตั้งแต่กินไป เหมือนหนอนลงนะ <laughs> ตอนนี้เหมือนมีหนอนห่อใบอย่างนี้ นี่ หนอนเจาะใบ ห่อใบ กินใบ เบื่อกันเป็นตามๆกัน <laughs> มันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ เนี่ย ถ้ามันกัดทั้งยอดมันก็จะแห้งไปเลย ตอนเช้า ดอกแค เก็บได้เป็น10เลย เก็บได้เป็น10เลย ยอดนี้ ยอดข้างบน ยอดข้างบนได้ 5-6 ดอก ข้างล่างก็มี ข้างนี้ นี่ นี่ ก็ดีเหมือนกันนะ ขนาดแค่ต้นเดียว อันนี้ถั่วเน่าไปต้นหนึ่งละ นี่มันเป็นชายคาร่วงตรงนี้ อันนั้นก็ นู่น ร่วงไปเลย ดอกที่มันเป็นดอก ที่เราตัดไว้ อันนี้ก็เพิ่งมาฉีก ฉีกปุ๊บ ไอ ตัวชันโรงก็มา หากินเลย อันนี้ก็ฉีกไว้ ทำไมมือถือไม่ปรับโฟกัส อันนี้ก็มาฉีก นี่ หนุนหนีออกไปทางนู้นแล้ว อ้าว อันนี้ เอาเมื่อวานก็เก็บไปลูกนึง ไอ้ข้างในมันไม่ ไอ้ข้างใน อันนี้มันเหมือนมันไม่ได้ผสมอ่ะ พอไม่ได้ผสมข้างในก็ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดก็ไม่โต ไม่มีเม็ดก็ไม่โต แต่เราก็เก็บ ตอนนี้ที่โตมี 1 2 3 3 ลูก ทีแรกมี 4 ลูก 5 ลูกกับไอ้ลูกเมื่อกี้ แล้วมันมีโตมาใหม่ นี่ลูกใหม่ อันนี้คือลูกใหม่ นู่นยาวถึงนู่นละ ไอ้นู่นอีก มีดอกแล้ว มีลูกแล้ว นั่น มีดอก มีลูก จะได้เก็บเมื่อไหร่เนาะ ข้างในน่าจะไม่มีลูกแน่เลย ตึงๆละ เริ่มจะตึงๆละ เผลอไม่ได้เลยนะ อ้าว อันนี้ก็ถั่วฝักยาว เอ้ย ติดด้วย ให้ติด ติด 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 นี่ หนึ่งฝัก สองฝัก วันก่อนเพิ่งเก็บเอาไป อีกสักวันสองวันเดี๋ยวจะได้มาแกงอ่อมไก่ใส่ผัก ใส่ยอดฟักแฟง ใส่ถั่ว ใส่ดอกแค ผักรวมอะนะ มีอะไรก็ใส่ลงไป ใส่มะระน้อยด้วย มะระที่เก็บไปที่มันเหลืองอะ เกือบเหลือง เกือบเหลือง อุ้ยดู อุ้ย อันนี้ติด อันนี้ติด โอ้ย อันนี้ก็ลูกนึง พอได้กินให้ชื่น พอเห็น พอได้เก็บได้กินให้ชื่นใจ ไม่เสียแรงเปล่า เห็นไหม ละอองเกสรฟุ้งเลย โอ้ย ข้างบนก็ติดแล้ว เนี่ยมดชอบมาไต่ อันนี้น่าจะติด อันนี้น่าจะติด ว้าว ส่วนก้านนี้ยังไม่มี อันนี้ตอนเช้ามันตกลงมา บางทีวันก่อนมันแอบอยู่ตรงนี้ฝักหนึ่ง แทบจะไม่มองไม่เห็นมองไม่ออก ข้างล่างยาวสุด โดนเด็ดไปแล้ว ถั่ว นี่ไง ไอ้ที่เก็บไปกิน นี่ มันจะเหมือนจะออกดอกแล้วอะ ยังไม่ได้เด็ดเลย เหมือนจะแก่ มันจะแก่ออกดอกอะ นี่ ยังไม่ได้กรรไกรมาตัดเลย ต้องกรรไกรมาตัด หนามด้วยนะ พับไปก่อน จองไว้ก่อน ว่าฉันจะต้องมาตัดเธอ โอ้ย น่าจะเยอะอะ ข้างบน ถั่ว ไม่น่าจะเยอะ โอ้โห ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ โอ้ย อันนั้นตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ เออ อันนี้ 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 มุดเข้าไป มุดเข้าไป นี่ เออ เออ พอให้ชื่นใจหน่อย นี่ เอากระถางมาตั้งไว้อย่างนี้ มะหม่าวทำร่วงไปกระถางหนึ่ง ถั่วพุ่มฉัน ถั่วพุ่มฉัน หักไปแล้ว นี่ หัก เอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เอาตะไคร้จากตรงนู้นมาใส่ ตาย ตาย ตายหมดเลย ตายหมดเลย เซ็ง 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 เอาไงกับมันดี โอ้ย ดูสิ เสียดาย เสียดาย ดูหักไปแล้ว หักไปแล้ว หักไปแล้ว อันนี้คืออยากย้ายออกมาให้มันโดนแดด อันนี้ก็คือ อันนี้คือ แตงกวา เฮ้ย ใช่ อันนี้คือแตงกวา แตงกวา อันนี้คือแตงร้าน แตงร้าน แตงร้าน แตงกวามีแต่อันนี้แหละ อีกสองกระถางอะไม่ออกเลย ออกกระถางละเม็ด เม็ด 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 มีแต่ถั่วนี่แหละ ถั่วใส่ 3 เม็ด แต่ออก 2 เม็ด มะหม่าวเทไปกระถางหนึ่ง เซ็งเป็ด เซ็ง อ่ะ อย่าเซ็งเป็ดเลยนะ ต้องเซ็ง ต้องเซ็งมะหม่าว นี่ หนอน นี่ หนอน อันนี้ผักหวาน ไม่ใช่เด็ดเอาไปกินนะ ก็เด็ดเอาไปกิน แต่ว่าอันเนี้ยหนอนลง หนอนลงก็ตัด ตัด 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 ตัดหมดเลย ตัดก้อนใบเลย ก้อนใบตัด หาตัวไม่เจอ <laughs> หาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอ นี่สภาพ ตัดเมื่อวาน ยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้คือ ผักชี โอ้ยตาย รากลอย รากลอย อือหือ รากลอย รากลอย เอาเน่า เน่าพอรากลอยอีกนะฮะเอา อันเนี้ยที่มันผักชีไทยที่เราซื้อพันธุ์เข้ามา เนี่ยแตงกวาเอ้ยแตงร้าน ที่แรกมันก็งามนะ พอโดนฝนปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย แปลกอะ่ะ เหมือนจะเน่าเลย อันนี้ ว่าจะเก็บไอ้เมล็ดพันธุ์ แต่บี้บี้ดูแล้วว่าไม่มีอะไรอะ่ะ ไม่มีเมล็ดอ่ะ ไม่มีเมล็ดอ่ะ เนี่ยที่มันไม่ออกอ่ะ ที่มันไม่ออก อันนี้ที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอง ใส่ตู้เย็นไว้นะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอง รดน้ำมัน รากมันลอย ส่วนอันนี้ผักกาด <laughs> สงสัยตอนรดน้ำมันไหล นี่เทหวานข้างบน อันเนี้ยเน่าไปแล้ว ไม้เบื่อไม้เมา เอ้าต้นหอม หอมแบ่ง ไม่เหลือแบ่งแล้ว อันนี้น่าจะได้อยู่ ให้มันโตนะ แล้วค่อยเด็ดเด็ดเด็ดกิน ดูดู สวยอะ มีแต่ดอกตัวผู้ ไม่มีตัวเมีย สงสัยต้องมัดไว้อย่างนี้ อันนี้เอาลงก่อน อันนี้น่าจะฟักแฟง ฟักแฟง ถ้าเป็นแตงก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้อีกอันหนึ่งแตง ตอนเช้าเหี่ยวเฉาเลย หนอนลงใบกะเพรายอดกะเพรา เนี่ยอยู่ดีมันก็แห้งอ่ะ อยู่ดีมันก็แห้ง นะ ต้น ในที่เสียบไว้ อ่ะ แห้งแล้ว แห้งแล้ว อ่ะ ทิ้งไป นี่เหลือต้นเดียว ต้นเดียว ตอนเช้าไม่โดนน้ำแห้งแก๊ก อันนี้ใช้แล้วก็เอามา แขวนไว้อย่างนี้ พอเราจะใช้เราก็มาหยิบเอา ใช้ซ้ำได้ก็ใช้ มัดกอง ต้องมัดตรงโน้น ไม่งั้นต้องหาไม้ไปอีกอันนึง เอาไอ้ ตัวนั้นขึ้น มัดก่อน อ้าว มัดแล้ว อันนี้ นี่ เอาสาย นี่ โทรศัพท์ ขึ้นไปเกี่ยวข้างบน อันนี้ไม้ขยับเข้า แล้วก็เอา ตัวนี้ เข้าไป พอแล้วมั้ง อันนี้เอาออกบ้าง เอาออกบ้าง เอาออกบ้าง <laughs> เอาออกบ้าง อ่ะ จะได้โล่งหน่อย จะเอาดินมาใส่เพิ่ม ใบไม้ก็ได้ นี่ กะเพรา กะเพราก็ติดนะ ตรงข้างใน อ้าว ทำไมหักอะคะ โอ้ หักไปแล้ว มือหนักไปหน่อย นี่ ติดแล้ว กะเพรา ติดแล้ว ส่วนตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้เขาแย่งชิงกันขึ้น เผื่อแบบ ไอ้ที่มีอยู่ก็คือ เอาไงดี ไว้ก่อน เผื่ออันไหนตาย เดี๋ยวเราก็จะให้เขาเสริมขึ้นไป เมื่อกี้มันแอบเกาะตรงนี้ขึ้น ตอนนี้เราทำเชือกให้แล้ว ขยับไอ้กระถางนี่ออกมา ได้อยู่ ส่วน แตง มันจะได้หรือเปล่า มัดมัดมัด ไม่รู้จะดีไหม อันนี้ เมื่อกี้ไอ้ฟักแฟงมันมาพันคอตัวนี้ ก็อยากให้ขึ้นนะ จะได้เป็นแบบปลูกอย่างอื่นบ้าง มีสองต้น นี่ ไอ้ต้นนี้ ไปทางนี้ พันนี้ มีอีกยอดหนึ่ง อันนี้คืออีกยอดหนึ่ง มีอยู่สองยอด โอเค ได้ละสองยอด นี่ถ้าโตก็โต ไม่โตก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็เหมือนกัน ใส่ต้องเอา อ๋อ อันนั้นก็อีกโซนหนึ่ง ต้องเอาไอ้หอมแบ่งออก ยกหอมแบ่งออก ยกออกไปแล้วหอมแบ่ง แต่อันนี้ เอาไงดี อ๋อ มาโซนเดียวกัน เดี๋ยวไม้มาปักอีกอันหนึ่ง อ้าว ดูโดยรวม อันนี้มัดแล้ว มัดแล้ว มัดทุกอัน อันนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าจะเสริมสองอัน นนพยุงคอขึ้นแล้ว ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า อันนี้สองต้น อันนี้อย่างละต้น อ๋อ อันนี้สองต้น อันนี้ต้นเดียว นี่แหละ อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง มีแต่ดอกนะ อันนี้ฟักแฟง อันนี้มีสองต้น อันนี้ก็สองต้น ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ กะเพรา ว้า ชอบจัง สวย กินก็ได้ ไม่เสียเปล่าที่เราปลูก กินได้ใช้ได้ นี่แหละ ตามมีตามเกิดสไตล์ งานใหญ่